โลกมาทรมานเจ้าอะนะ
ตอนแรกข้าพยายามช่วยมนุษย์เพื่อให้ขึ้นมาบนสวรรค์ แต่หลังจากช่วงหนึ่งข้าเริ่มช่วยเพราะรู้สึกแคร์พวกเขาจริงๆ พวกเขาคือมนุษย์ของข้าและข้าจะไม่มีทางให้เจ้าครอบงำ
ในนามท่านซาตานข้าขอสั่งให้เจ้าเปิดประตูจากกลต้องมนต์บานนี้ซะ เปิดประตูจ้าเปิดสิเว้ย ได้หยุด
ไม่ก็เล่นพร้อมดูดเวฟเราค่อยๆห่างเหินกันไป
ข้า
ให้ตายเถอะพระเยซู จับที่ ดกดกดกอย่าได้หยุด
คุณกำลังมองหาวิธีการลดน้ำหนักที่ยั่งยืนอยู่ใช่ไหมครับ ตัวอย่างเช่นพี่ท่านนี้ครับ ลดน้ำหนักมาได้มากถึง 25
โอเคถึงผมจะไม่ได้เป็นนักเรียนมานานแล้วเนี่ย แต่ผมก็อยากจะพูดถึงสิ่งที่นักเรียนต้องเจอ ซึ่งก็